สวัสดีครับ พวกเรางามพระประแดง ในส่วนของคำว่างามนะครับ ในความหมายของพวกเราจะตีความหมายว่าการประกวดนางงาม นั่นก็คือเวทีธิดารามันและหนุ่มลอยชายคำที่สองนะครับก็คือคำว่าพระประแดงเป็นเทศกาลสงกรานต์ของอำเภอพระประแดง เพราะฉะนั้นสองคำนี้รวมกันก็จะหมายความว่านางงามและเทศกาลสงกรานต์ของอำเภอพระประแดงนั่นเองครับ คือพวกเราเนี่ยถูกพี่กระเทยเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยเนาะแล้วก็แบบเราชอบความสวยความงามอะไรเงี้ยอยู่แล้ว บวกกับเราอยู่กับการประกวดนางงามอะไรเงี้ยมันจึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจ
ด้วยความมีความประเพณีของความเป็นสงกรานต์ด้วยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับก็เลยรู้สึกว่าเวทีนี้แหละต้องเอามาผ่านการแสดงนี้ครับ
เราเนี่ยครับจะเอา character ตัวหนึ่งของนางสงกรานต์เป็นตัวเล่าเรื่องว่าเขาคือนางสงกรานต์ที่ได้รับตำแหน่งจากเวทีประกวดธิดารามัน ในตอนแรกจะเป็นขบวนแห่หงส์ธงตะขาบรถบุพชาติ โดยมีตัวนางสงกรานต์เนี่ยที่ได้รับตำแหน่งอยู่บนรถบุพชาตินั้นครับจะมีผู้คนนะครับมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเลยครับแล้วก็จะย้อนเวลากลับไปสู่เวทีประกวด
ที่การประกวด
ก็จะในส่วนของ part ที่2เนี่ยครับการประกวดก็จะให้เห็นถึง
ความงามความสวยของธิดารามันแล้วก็ความหล่อของหนุ่มลอยชายด้วยครับ
เราจะไม่ได้เน้นแค่ความงามอย่างเดียว แต่เราจะเอาบริบทของนางงามที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด อย่างเช่น นางงามต้องมีที่พึ่งทางจิตใจอะไรเงี้ยค่รับมูเตลูไหว้สวดมนต์นู่นนี่นั่นด้วย
ใช ครับ
แล้วก็มีพี่เลี้ยงนางงามอะครับที่แบบมีมาส่ง มีตัววีน มีมาแบบฉันไม่ยอมนะ
อันนี้ลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรประมาณนั้น
ใช่
พี่กระเทยนางงาม ในส่วนของเสื้อผ้าการแต่งกายนะครับ เราจะแต่งตามกฎระเบียบของเวทีจริงเลยครับ นุ่งเสื้อแขนกระบอก มีคอจีน
กระดุมจีนครับผ้านุ่ง ผ้าถุงแล้วก็มีผ้าห้อยคอครับส่วนผู้ชายจะเป็นเสื้อแขนสั้นเสื้อลายดอกแล้วก็จะเป็น
เสื้อลายดอกครับ นุ่งลอยชายในส่วนของอองซอเน้นความน่ารักซะส่วนใหญ่เลยครับ
น่ารักเป็นหลัก
โดยช่วงล่างที่เป็นกางเกงเป็น feel โดนน้ำอะครับ ข้างบนเนี่ยครับมันก็จะหมาดๆหน่อย ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มหน่อย เพราะว่ากำลังเปียกน้ำอยู่อะไรประมาณนี้ เราไม่อยากให้เป็นเสื้อลายดอกที่แบบเห็นทั่วไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา bodysuit ที่เป็นลาย
เป็น ลูกไม้
ลูกไม้เข้ามาให้มันรู้สึกว่านี่คือสงกรานต์นะใส่เสื้อลายดอก ข้างหน้าเนี่ยครับเราจะทำเสื้อเปียก เสื้อเปียกในที่นี้มันอาจจะไม่ได้เป็นทรงของเสื้อ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่า
น้ำเปียก
น้ำมันเปียกอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ใช่
เพลง
ได้
ในส่วนของเพลงนะครับเราแต่งขึ้นมาใหม่ครับโดยเพลงทั้งหมดเนี่ยครับเราจะเน้นความสนุกสนานเป็นหลัก
เป็นเรื่องที่โชคดีอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ที่ทุกคนทั้งออมซอมและผู้เข้าประกวดค่ะน่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจ
น้องๆเป็นเด็กใหม่หมดค่ะ น้องไม่เคยบ่นเลยค่ะ ให้พักน้องก็มาซ้อมแบบภูมิใจในตัวนักแสดงของหนูมากค่ะ
ซีหนึ่งเลยครับ พวกเรานะครับก็ตั้งใจกับการทำสิ่งนี้กันเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขไปกับมัน แล้วก็เราอยากจะฝากการแสดงชุดงามพระประแดง ให้เป็นคุณค่าทางวัฒนธรรมได้สืบสานช่วยกันอนุรักษ์สืบต่อไปหวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขไปกับงามพระประแดงครับ ที่ดารามันนั้นเจอชาย เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมปิยกรเปี่ยมสุข นิติการสุขกิ่น ประพังกรประวรรณกี พิชาพรภูลสวัสดิ์ และไตรภพไมนา ขอนำเสนอศิลปนิพนธ์แนวสร้างสรรค์ชุด งามพระประแดง ประเพณีสงกรานต์พระประแดง เทศกาลที่งดงามและทรงคุณค่า สะท้อนวิถีวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายมอญในการสืบทอดประเพณีดั้งเดิมไว้ได้อย่างยาวนาน โดยเฉพาะกิจกรรมการประกวดธิดารามันและหนุ่มลอยชาย ที่เป็นเวทีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ และเป็นเวทีแห่งตำนานของเหล่านางงามเดินสายทั่วไทย ผู้สร้างสรรค์จึงเกิดแรงบันดาลใจในการนำความงามในทุกมิติ มาถ่ายทอดเป็นการแสดงผสานพลังทางศิลปะ สู่สายตาผู้คนยุคใหม่ โดยการแสดงแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงที่ 1 ชื่นสงกรานต์นำเสนอบรรยากาศวันปีใหม่ไทย ที่เปี่ยมไปด้วยความสุขศรัทธาและสามัคคี ผ่านขบวนแห่ที่เตรียมไปด้วยสีสันและความรื่นเริงของชุมชน ช่วงที่ 2 งานประกวดลือนาม ถ่ายทอดเวทีประกวดธิดารามันและหนุ่มลอยชาย ทั้งด้านความงามของรูปลักษณ์และเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมอญและความงามของทุกๆบริบทของนางงาม ช่วงที่ 3 งามพระประแดง สรุปความงามของวัฒนธรรมที่ยังคงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันอย่างเข้มแข็ง และเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจของจิตวิญญาณท้องถิ่นสู่สายตาชาวโลก
Good afternoon, ladies and gentlemen. งามพระประแดง We are pleased to present the beauty of the Prabadang Songkran Festival, the beauty of tradition and the beauty of people through contemporary Thai dance that preserve classical roots and modern audiences. It celebrates local cultures and highlights the value of Thai heritage, worthy of global pride. The show consists of three parts. First, ชื่นสงกรานต์ The Joy of Songkran. Second, งานประกวดลือนาม The Renowned Pageant. Third, งามพระประแดง The Beauty of พระประแดง
และถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปเชียร์นางงาม ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับพวกเรา งามพระประแดงได้เลยครับ Please enjoy the show. Oops, sorry. Please enjoy the show.
ที่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนเที่ยวเดินล้อตอกจรเสียจนอ่อนใจ
แม่ชอบมองชอบกลใครจะพ้นผู้ใด
น้องนี่มอหรือไทยดวงใจเชิญบอกมา
กรรมการคะยังไงคะขอเหตุผลด้วยค่ะ ลูกฉันไม่มง นี่กรรมการเขาดูออกว่าใครสวยไม่สวย คนดีๆเขาไม่แต่งหน้ากันอย่างนี้หรอกนะ โอ๊ย ไปไหนไปเลย ไปแล้วไป
เพราะเพลงนี้